กำไลหยกจักรพรรดิ์หลวงปู่มหาศิลา มีไว้เพื่อผู้ศรัทธา ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ ถ้าแค่มองว่าเป็นหยก ก็แค่ของธรรมดา แต่หยกนี้หลวงปู่บอกว่ามันคือของมีชีวิต หลวงปู่ศิลาท่านเล่าว่าหยกจักรพรรดินี้ไม่ใช่แค่หายาก แต่มันคือหยกที่ยอมรับการปลุกเสก ไม่ใช่ทุกหยกจะรับพลังได้ หลวงปู่ศิลาไม่ได้ทำกำไลเส้นนี้ไว้ขาย แต่ปลุกเสกไว้ให้คนที่ศรัทธา ท่านว่าของแบบนี้ไม่ใช่ของโชว์ แต่ต้องติดตัวใกล้หัวใจ เพราะพลังที่ใส่ไป คือเมตตา ปกป้อง และโชคลาภ ของดีอยู่กับคนดีถึงจะส่งผล มีศิษย์คนหนึ่ง เคยใจร้อน ฟุ้งซ่าน ชีวิตไม่มีความสุข แต่พอได้กำไลหยกนี้ไป ท่านเล่าแค่ว่า อยู่ดีๆ ใจมันนิ่ง แบบไม่เคยนิ่งมาก่อน เวลาเครียด แค่จับกำไลไว้ในมือ ความรู้สึกแย่ๆ มันค่อยๆ จางไป หยกไม่ใช่ของขลัง แต่สิ่งที่หลวงปู่ใส่ไว้ มันช่วยปรับใจคนให้สงบ อีกคนหนึ่งเคยเจออุบัติเหตุ รถเสียหลักกลางดึก แต่รถกลับหมุนวนแล้วหยุดเอง โดยไม่ชนอะไรเลย เขาใส่กำไลหยกของหลวงปู่ติดตัวแค่สามวัน ผมไม่รู้ว่ามันช่วยหรือเปล่า แต่หลังจากนั้นผมไม่ถอดอีกเลย ศิษย์หลายคนบอกคล้ายกันว่า หลังบูชาหยกเส้นนี้ ไม่ใช่ว่ารวยทันที แต่เงินไม่เคยขาดมือเลย มีลูกค้า มีงาน มีทางให้เดิน ไม่เคยตัน หลวงปู่ไม่ได้บอกว่ามันทำให้รวย แต่ท่านว่ามันจะเปิดทางให้ ถ้าใจคุณนิ่งพอจะเดินไป อาจไม่ใช่คุณที่เลือกหยก แต่อาจเป็นหยกที่กำลังเรียกคุณอยู่ กำไลมีไม่มากสำหรับคนที่เชื่อและศรัทธาเท่านั้น